สวัสดีครับทุกคน คือผม เล่นผล t-Rex นะ ตั้งจากห่างหายกันไปนานมาอยู่กับช่อง โนวีเคนะครับ ช่องของผมเอง มัดผล t-Rex ผมก็จะครบแล้ว เหลือแค่สองร้อยเก้าสิบสามนะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนมันใกล้จะตายนะครับ โอเคครับทุกคนมันใกล้จะตายแล้วครับ แล้วผม กำลังจะตายเหมือนกัน เน่าอย่าตาย เอ้ย เออ เฮ้ยเราต้องรีบไปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเลือดมันดีเร็ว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  แล้ว ผมเป็นไข้นะครับ ผมเป็นหวัด ผมเสียงผมคือแบบ มันจะแบบแหบๆหน่อยนิดนึงนะ แล้วตายตาย เอ้า ไม่ครบเสย ไปตีมอนก่อนนะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนตีก็จะเสร็จแล้ว แล้วผมใส่ skill ให้ดูนะครับ สวัสดีครับนี่ทุกคนใกล้จะครบแล้ว อีกไม่กี่ตัวนะ เพลงน้องผมเปิดนะครับ อย่าไปสนใจเลย เฮ้ย ใกล้แล้วครับทุกคน ใกล้แล้ว ตาย ชึบปัง เหลืออีกตัวเดียว ตัวเดียว ใช่ไหม ตัวเดียว ตัวสุดท้ายครับ ไม่ใช่เดี๋ยวสองตัว ลากมาหมดเลยแล้วกัน เอา เน็ตกะครับ เน็ตมันไม่ดี ใกล้แล้วใกล้แล้ว เออมาผล t-Rex ก็จะครบแล้วครับทุกคน ดู ตาย ซะ เรียบร้อย เรียบร้อยครับทุกคนครบแล้ว ดูครับ skill V ฟาร์มนานนะ ตอนแปลงร่างก็จะมีไฟอุกกาบาตหล่นมาแบบนี้นะ skin แล้วฟันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็คำราม นี่ เอาทำไมไม่โดน อันนี้หล่นแล้ว น่าจะโดนกัดด้วยนะ นี่ คือเราเม็ดแดงใส่ได้เลย ขีดแดงถ้ามันหมดเราก็จะไป กลายเป็นคนเหมือนเดิมนะ ดู skill นะ skill หนึ่งก็จะแบบเหมือนผลสร้างเลย แบบขีดไป skill ที่ท้องดูดแล้วก็คำรามนะ ติดการกัดด้วย ตัวนี้โดดไปฟูมแล้วก็กัดนะ ส่วน skill V ก็กลับล่างนะ เดี๋ยวผมใส่ให้ดู นี่ครับ นี่หลอดยังไม่เต็มเราก็จะแปลงร่างไม่ได้นะ ดูแล้วผมกดให้ดูนะ นี่นี่เห็นไหม ผมแปลงร่างไม่ได้มันบอก ต้องมีอันนี้เต็มก่อนนะ ถึงจะแปลงร่างได้ แล้วผมก็ ต้องรอให้มันเต็มก่อนนะ นี่ครับเต็มแล้ว ผมก็จะแปลงละไม่มี damage ด้วย เยอะมาก skill F ดอก โอ้ skill F เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะ ดูดไปแล้วก็ตู้มมีไฟแบบนี้อลังการมากครับ นี่ครับ อยากรู้ damage เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะ เมื่อกี้ไม่ได้ใส่ใส่ เดี๋ยวใส่ให้ดู แป๊บนึงนะ เมื่อกี้หมื่นสามใส่ skill นี้หมื่นเจ็ด กูเยอะนะสี่ พันเลย จบเท่านี้แหละครับทุกคน